ค่าบริการคิดยังไงคุณตา
30 บาท
30 บาทต่อคน
คน
ผู้ใหญ่เด็กก็30 บาทเท่ากันนะ อ๋อ
เด็กเล็กไม่เอา
อ๋อไม่เอาเท่ากัน แล้วนั่งได้ทีนึงได้กี่คนครับตา
20
อ๋อ
18 ถึง 20 คน
ไปซื้อตั๋วตรงไหนครับ
ที่ตัวที่นี่
มาซื้อตั๋วตรงนี้มา
อะไรครับ มีดอกไม้ธูปเทียน
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง PICHA FAMILY CHANNEL กันนะคะ
นะครับที่เราไปเมื่อวาน แล้วก็เรานั่งเรือเมื่อวานก็ตรงนี้
แถวนั้นครับ
จะเลยไปทางโน้นใช่ไหม
ใช่แผนที่ไม่มี วัดกลางน้ำอยู่นี่ที่เมื่อวานไป
อ๋อวัดกลางน้ำอยู่นี่
ชิดลม
นี่อ๋อนี่ วัดติโลการามตอนนี้เรากำลังจะขึ้นเรือนะลูกนะ
ครับ
ใช่ค่ะทุกคน เรือคันหนึ่งนะคะก็
ขึ้นได้20 คน
ใช่20 คน นะคะ แล้วก็เขาก็จะมีหมวกให้นะคะ บริการหมวก
พิชาเรือพวกนั้นเขา พาย การ อัด พายไป ตอนนี้เราออกจากฝั่งแล้วนะครับกำลังจะไปที่วัดกลางน้ำนี่จากมุมด้านบนนะครับ
แล้วครับ ตก
<laughs> แล้ว บรรยากาศ
จับดีๆเด้
บ้านนี่คือ ทุกอย่างสวยทุกอย่าง
อย่าง
หนูว่ายน้ำทุกอาทิตย์ ไม่เป็น ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไงมันลูก นั่งสบายไหม
สบายค่ะ
ตอนนี้พี่ชาพามาเที่ยวไหน
แต่รู้สึกว่าหมาม่าไม่ค่อยสบายตัวเท่าไหร่นะคะ
<laughs> มาม้าขึ้นไอ้สกายวอล์กก็กลัวความสูง ลงน้ำก็กลัวเรือตกลงอะไรที่เธอไม่กลัวบ้าง
ก็ทุกอย่าง
กวาน
กว๊านพะเยา
ตอนนี้เราจะไปไหนครับ
วัดติโลกอารามค่ะ วัดกลางน้ำหนึ่งเดียวในโลก
วัดกลางนะ หนึ่งเดียวในโลก ซึ่งเวลานักท่องเที่ยวมาก็จะมาใช่ไหมครับ
ค่ะจะมีเวียนเทียนกลางน้ำหนึ่งเดียว
ทีนี้นักการช่วยเล่าให้ฟังว่าเวลาที่ไปเขาเตรียมไหว้หมายถึงอะไรหมายถึงว่า
เตรียมไหว้เพื่อขอโชคขอลาภขอพร
แต่ละวันนะคะเห็นไหมคะ
หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองมีเขาเรียกว่าประทีปค่ะ
อันนี้วัน
อ๋อประทีป
ประทีปก็เป็นสีของแต่ละวันเกิด
จันทร์ วันพุธ
ค่ะ สีอะไรบ้างคะลูกสี
มาตลอด
นักการช่วยเล่าว่าบริเวณกว้านเนี่ยฝั่งไหนมันติดทางไหนบ้างฮะ
กวานกวานกวาน
ฝั่งที่ฝั่งนู้นก็เป็นบ้านน้านะคะ
<laughs> ไม่จังหวัดไหนทางไหนครับ
อ๋อจังหวัดพะเยาหมดเลยค่ะเพราะไม่อยู่ค่ะอยู่จังหวัดพะเยาหมดเลยค่ะ
อ๋ออันนี้อ๋อนึกว่าติดฝั่ง
12,000 กว่าไร่แต่ก็พะเยาหมดเลยรอบเนี้ย
อ๋อ
ตรงฝั่งนู้นก็เป็นท่าเรือโบราณฝั่งบ้านน้านู้นนะคะใช่
ครับ
ถ้า
ถึงแล้วนะครับ วัดติโลกอาราม นี่คือบริเวณข้างบน เกาะกลางน้ำนะครับ
ทำยังไงต่อเราไหว้พระก่อนแล้วเดี๋ยว
พูดชื่อตัวเอง
ข้าพเจ้าเด็กหญิงกามิชาทุริกุลสาคร ไม่น้องพลอยไม่ต้องพูดชื่อพี่
ขอ
ซึ่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะพระพุทธรูปหินทรายใด ที่ประดิษฐานณวัด
จบคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ ให้พิชชาด้วยนะคะ และอย่าลืมกดติดตาม จะได้ไม่พลาด EP หน้านะคะ บ๊ายบาย